สวัสดีครับเพื่อนๆครับ EP นี้ผมมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับตอนนี้เรามาเยือนที่อุทยานประวัติศาสตร์เขาคลังนอกนะครับ เป็นมรดกโลกนะครับ เราจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไง
เราต้องถ่ายดู
ฮะ นี่นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปนะครับ ต้องซื้อตั๋วด้วย ซื้อตั๋วไหมน้อง คนละ20 บาทนะครับ แล้วก็อาจจะมีการขึ้นรถรางไป ไปครับเพื่อนครับ เราไปดู ประติมากรรมน้ำแข็ง ประวัติศาสตร์ศรีเทพEP นี้มี น้องผู้หญิง มาด้วยนะครับ ชื่อ น้องอุ น้องอุ นี่ครับ น้องอูนะครับณัฐพรล้อม
ล้อมแพ
<laughs> ได้ตั๋วไปแล้วนะครับ ตั๋วใบละ20 บาทนะครับ ซื้อมา2ใบนะครับ ใบละ20 บาท แล้วเราก็ไปขึ้นรถรางต่อนะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เก็บไว้เป็นที่ระลึก เคี้ยวเป็นหมากฝรั่งได้ป่ะ
ท่านใดจะ ขึ้นรถรางด้านนู้นเลยจ้ะ คันเบอร์17นะคะ
นี่ครับเพื่อนครับ เราจะไปขึ้นรถรางกันนะครับ เพื่อจะเข้าไปใน ตัวเขาข้างนอกนะครับ เต็มแล้วเขาก็จะออกเลย โอเคครับเพื่อนครับ ขึ้นไปครับ ตลอดระยะเส้นทางก็จะมีรถอีกคันหนึ่งสวนกันมาตลอดนะครับ
เขาข้างใน
เพื่อนครับ ข้อมูลผิดพลาดครับ ไอ้ที่มาวันนี้นะครับ เป็นเขาคลังในนะครับ เขาคลังนอกที่เขา ค้นพบอยู่ข้างนอกแล้วครับ เราต้องเดินเข้าไป เราต้องเดินไปอีกประมาณ2 กิโลนะครับ หรือไม่ก็ขี่รถไปเอง เพราะว่า เจ้าที่เขาลิมิตมีแค่เขาคลังในในบริเวณนี้นะครับ เพื่อนครับที่เราเข้าไปเมื่อกี้เป็นเขาคลังในนะครับไม่ใช่เขาคลังนอกนะครับ เจ้าที่เขาบอกว่าเขาคลังนอกเนี่ยเราต้อง ขับรถไปเองแล้วก็ออกไปเจอถนนใหญ่เลี้ยวซ้ายประมาณสักกิโลหนึ่งแล้วก็จะเจอนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าเราเป้าหมายเราจะไปหาเขาคลังนอกแต่ว่าตอนนี้เรามาผิดที่มาเข้าเขาคลังในแต่ ก็เดี๋ยวเราจะไปต่อที่เขาคลังนอกนะครับ ไหนๆก็มาแล้วเราต้องไปเจอให้ได้ว่าเขาคลังนอกนั้น เป็นเยี่ยงไรแต่เมื่อกี้นี่คือเขาคลังในนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับตอนนี้เรามาถึงที่เขาคลังนอกแล้วนะครับ ก็ขับรถมาอีก นิดนึง จากเขาคลังในนะครับตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปนะครับ คราวนี้แหละได้เห็นของจริงแล้วเขาคลังนอกเป็นยังไง <laughs> เพื่อนๆครับตอนนี้เรามาถึงจุดหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเขาคลังนอกนะครับข้างหลังผมนี่นะครับโอ้โหยิ่งใหญ่มากครับเพื่อนครับ ถ่ายรูปกันนะครับผู้คนก็มาเที่ยว เยอะแยะพอสมควรนะครับทีแรกก็จะหลงทางหน่อยจะไปเขาคลังในก่อนทีนี้พอ เรามาเขาคลังนอก ต้องขับรถมาเองนะครับไม่มีรถรางมาเพราะว่ามันอยู่คนละที่กับเขาคลังในนะครับ ก็ค่อนข้างจะไกลพอสมควรประมาณ2 กิโล โอ้ยิ่งใหญ่มากครับเพื่อนเป็นบันไดขึ้นไปดูไปดูมาก็เหมือนพีระมิดเนาะ พีระมิดแบบอียิปต์อะ แล้วก็ได้ลงทะเบียนเป็นมรดกโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สุดยอด เพื่อนครับภารกิจ EP นี้นะครับจะสำเร็จไปไม่ได้นะครับถ้าไม่มีมัคคุเทศก์หรือไกด์คนสำคัญของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนี่ครับน้องอุนะครับเป็นผู้นำเที่ยวนะครับซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนน้องอุต้องเป็นคนพามาซึ่งก็ ไกด์ก็พาหลงอยู่พอสมควรเหมือนกัน
ไกด์ก็พาหลงอยู่พอสมควรเหมือนกัน
<laughs> กว่าจะมาถึงได้ก็แบบ หน้ามืดตามัว น้องอู้เป็นคนเพชรบูรณ์นะครับก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวแล้วก็น้องอู้ก็เลยพามา แล้วก็ถือว่าทำ EP นี้นะครับมาเขาคลังนอกนะครับซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ชิ้นหนึ่งของโลกเนาะที่ตั้งอยู่ที่เพชรบูรณ์เป็นของประเทศไทยเนาะ มีนะครับเพื่อนครับ ความเดิมของ เขาคลังนอกก่อนที่จะค้นพบเขาจะมีภาพบรรยายอยู่นะครับ เป็นภาพ ติดอยู่ว่านี่เป็นภูเขาลักษณะแบบนี้แล้วก็เขาขุดแบบนี้นะครับนี่ ภาพจะบรรยายไว้นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะมี ประติมากรรมแบบนี้ซ่อนอยู่ เพื่อนๆครับ มีเจ้าแม่นาคีด้วย เจ้าแม่นาคีก็มา ครับเพื่อนๆครับ เป็นเวลาสมควรแล้วนะครับ EP นี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ EP นี้ บ๊ายบาย นุ บาย